สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวพรตจากวรรณชนะฟาร์มปลากัดสวยงามเนาะ คลิปนี้มาพูดถึงในส่วนของคิวส่งปลานะครับ ผมจะส่งให้วันละ หนึ่งถึงสอง ท่านนะครับ รอบไหนขายดีหน่อยก็จะ ห้า ท่าน ถ้าเกิดว่าฟิตนะนะ <laughs> ไม่เกินนี้เนาะ ทีนี้มันทำอยู่คนเดียวนะครับ ทั้งฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการเปลี่ยนน้ำให้กับปลากัด แล้วก็ในส่วนของทำน้ำเขียวเพื่อพ่อเลี้ยงไรแดง ไม่งั้นลูกปลาอดเนาะ อืม ไม่งั้นจะมีปลาเทพๆได้ไง ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องกินไรแดงนะ สีของเขาจะสดแล้วก็มาเร็ว ตัวก็จะโตไวนะครับ เพราะว่าโปรตีนค่อนข้างสูง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าเยอะนะครับ ทีนี้บางคนก็จะรอปลาหน้า YouTube ใช่ไหมล่ะ ส่วนมากจะเป็นปลาเกรดนะครับ ก็จะถ่ายคลิปลงแยกต่างหากตัดต่อพากย์เสียงอะไรพวกนี้ลงไป ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อย ก็สามารถติดต่อทางข้อความเพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดว่างบนั้นมี เดี๋ยวผมทักไปนะครับ ไม่ยากคุยกันง่ายนะครับ ปลากัดคนไม่กัดครับผม <laughs> เนาะ อืม มันไม่ทันอ่ะ บางวันก็คัดปลาให้ลูกค้าด้วยอะไรด้วย ใช่ไหมล่ะ อ่า ขอดูขอชม แต่ไม่ซื้ออะไรงี้ก็มีนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ ทีนี้ชุดแบ็กสตาร์พวกนี้นะครับ ใกล้หมดแล้วเนาะ สวยๆ เหลือไม่กี่ตัว ต้องรอชุดใหม่ เราเข้าลอกประมาณ สอง เดือนหนึ่ง